สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆที่ชอบปลูกทุเรียนมือใหม่ ทุกท่านครับ ช่วงเที่ยง วันจันทร์ที่ 29 กันยา ผมอยากมาแชร์ประสบการณ์ การปลูกทุเรียน ของผมนะครับ ทุเรียนหน้าฝน ทำยังไง ถึงจะเก็บยอดทุเรียน เก็บชุดใบ ให้ได้ ผมอยากมาแชร์ อยากมาบอกประสบการณ์ ให้เพื่อนๆพี่ๆ ได้ดูกันนะฮะ หน้าฝนมัน บางครั้งก็ 2-3 วันติด ฉีดยาแมลงก็ไม่ได้นะครับ ฟ้าปิด 3-4 วันก็มี การจะป้องกันแมลง ก็เป็นเรื่องยาก คลิปนี้ ผมจะมาบอกวิธีให้เพื่อนๆได้ทราบนะฮะ คือผมใช้ สิ่งนี้ คือเป็นยานั่นแหละยาที่ คือบางครั้งบางคนก็ไม่สะดวก ไม่มีเวลา จะฉีดยา ก็ไม่มีเวลาสักเท่าไหร่ คือผมอยากมา บอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมใช้แล้วนะครับใช้ มา ต้นทุเรียนต้นนี้ก็ ปี5 เดือน1 ปี 5 เดือน คือการ ที่จะรักษาใบทุเรียนแต่ละชุดก็สำคัญนะครับ ถ้าไม่ดูแลเขา ต้นทุเรียนของเรามันก็ จะชะงักการเจริญเติบโต คือการเจริญเติบโตมันไม่ต่อเนื่องนะ แต่ละยอดแต่ละช่วง ของใบทุเรียนมันสำคัญนะครับ ผมก็เลยอยากมาแชร์ ให้เพื่อนๆพี่ๆไปลองใช้ดูครับ คือยาตัวนี้ครับ ไม่ได้โฆษณานะครับไม่ได้โฆษณาไม่ได้ ค่าอะไร จากสินค้านะครับ คือผมใช้แล้วมันดีครับผมก็เลยอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูได้ชมกันครับ ลองดูนะครับ ผมว่าดีเลยนะฮะ สำหรับการเก็บใบทุเรียน แต่ย้ำนะครับ คือใช้กับทุเรียน1 ปีถึง3 ปีเท่านั้นนะฮะ คือถ้าเป็นระยะ มีผลผลิตแล้วก็ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำ คือยาตัวนี้มัน ถ้าใช้เป็นก็ ถ้าใช้ถูกจังหวะมันก็ได้ครับแต่ ไม่แนะนำให้ไปใช้แบบ ที่ มีผลผลิตนะฮะ ใบสวยแล้วฮะ ตัวนี้ทุเรียน1 ปี 5 เดือน เที่ยงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ